เอาแล้ว รัฐบาลลุยปราบแรงงานต่างชาติลักลอบทำงานผิดกฎหมาย นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลเดินหน้าปราบปรามแรงงานต่างชาติลักลอบทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต อย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง เพื่อรักษาเสถียรภาพของแรงงานไทย พร้อมป้องกันผลกระทบทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงในระยะยาว โดยเฉพาะในกลุ่มอาชีพที่มีแรงงานต่างชาติแอบแฝงเข้ามา เช่น ตลาดสด ร้านทำเล็บ อู่ซ่อมรถ รถเข็นขายของ และการค้าขายออนไลน์ ซึ่งส่งผลต่อการแย่งอาชีพของแรงงานไทย รองโฆษกเผยว่า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการเข้าตรวจสอบสถานประกอบการทั่วประเทศจำนวน สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ แห่ง และมีการดำเนินคดีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า แห่ง พร้อมทั้งตรวจสอบแรงงานต่างชาติรวมทั้งสิ้น ห้าแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหก คน โดยมีแรงงานเมียนมามากที่สุดถึง สามแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คน รองลงมาได้แก่ กัมพูชา เจ็ดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ลาว สามหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คน เวียดนาม ห้าร้อยยี่สิบสอง คน จีน เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน และสัญชาติอื่นๆ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนทั้งนี้มีการดำเนินคดีกับแรงงานต่างชาติทั้งหมด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย โดยในจำนวนนี้ แปดร้อยแปดสิบสาม ราย กระทำผิดลักษณะแย่งอาชีพคนไทย โดยพบว่ามากที่สุดคือแรงงานสัญชาติเมียนมา สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ตามด้วยกัมพูชา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย ลาว หนึ่งร้อยเก้า ราย เวียดนาม ห้าสิบสี่ ราย อินเดีย ยี่สิบสี่ ราย จีน ยี่สิบเอ็ด ราย และสัญชาติอื่นๆ อีก สิบสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนทั้งนี้มีการดำเนินคดีกับแรงงานต่างชาติทั้งหมด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย โดยในจำนวนนี้ แปดร้อยแปดสิบสาม ราย กระทำผิดลักษณะแย่งอาชีพคนไทย โดยพบว่ามากที่สุดคือแรงงานสัญชาติเมียนมา สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ตามด้วยกัมพูชา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย ลาว หนึ่งร้อยเก้า ราย เวียดนาม ห้าสิบสี่ ราย อินเดีย ยี่สิบสี่ ราย จีน ยี่สิบเอ็ด ราย และสัญชาติอื่นๆ อีก ห้าสิบห้า ราย โดยอาชีพที่มีการแย่งอาชีพคนไทยมากที่สุด ได้แก่ งานเร่ขายสินค้า ตัดผม ขับขี่ยานพาหนะ และงานนวด ในขณะเดียวกัน ยังพบว่าคนต่างชาติอีกจำนวนมาก กระทำผิดฐานไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขใบอนุญาตทำงาน เช่น งานขายของหน้าร้าน งานช่างก่อสร้าง และงานกรรมกร โดยทั้งหมดนี้รัฐบาลถือเป็นความผิดร้ายแรง และได้ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ละเว้นแรงงานต่างชาติที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานผิดเงื่อนไข จะถูกปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และผลักดันกลับประเทศ พร้อมห้ามขอใบอนุญาตทำงานอีกเป็นเวลา สอง ปี ส่วนนายจ้างที่จ้างแรงงานผิดกฎหมาย มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคน และหากกระทำผิดซ้ำ มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับสูงสุด สองแสน บาท พร้อมห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นเวลา สาม ปี นายคารมกล่าว ทั้งนี้รัฐบาลขอความร่วมมือประชาชน หากพบเห็นการจ้างงานแรงงานต่างชาติที่ไม่มีใบอนุญาต หรือกระทำผิดกฎหมาย สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่กองทะเบียนจัดหางานกลาง โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ หรือที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด และสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ นายคารมย้ำว่ารัฐบาลจะดำเนินมาตรการนี้อย่างจริงจังต่อไป เพื่อปกป้องโอกาสการทำงานของแรงงานไทย และจัดระเบียบแรงงานต่างชาติให้เป็นไปตามกฎหมาย ทั้งเพื่อความเป็นธรรมและความมั่นคงของประเทศในระยะยาว